สมพรโสภา
ก่อนที่เราจะประกอบพิธีเผาจริงนะครับช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่ม ทีมงานมาพี่ทีมงาน อัศวินทางนี้หน่อย ครับ ขอบคุณทีมงานเข้มแข็ง ทำงานทุกคนที่กองบริการ นะครับช่วยกัน
เต กุสล มูเลนะเอกโมราเยวาปนากุสล มูเล นะเอกโมรา สัพเพ ธัมมา กุสลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย วังวัตตาเพ อาจานาหิ กังนันติโบคโล อุปราปาทิสากิตังทปรมะเทนะเทนวัตเรวัตเพ โย ติสาธิกาตปรมาเท นาติมิจา เย เย จิ
บูชาพระไตรทำได้ทำได้นะครับทำได้ไปจนถึง2 ทุ่มท่านใดที่มาที่หลัง โทรศัพท์สแกนไลน์